ผมรู้คุณผู้ชมผมรู้ว่าน้องๆเด็กน้อยหลายคนนั้น love เกม Slap Battles พวกคุณจะว่าผมไหมถ้าผมจะเล่นเกมที่มีความใกล้เคียงกับเกมนั้น แต่เปลี่ยนตัวละครของเราให้มีความปัญญาอ่อนเพิ่มมากขึ้นแบบเลเวล เก้าเก้าเก้า เราลองมาเปิดใจให้กับเกมนี้ดู Plinky Punching <laughs> ตัวผมนั้นได้ละทิ้งความเป็นมนุษย์แล้วนี่เป็นยังไง อิจฉาเปล่าผมวิวัฒนาการตัวเองลงกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ผมไม่ต้องทำงานหน้าที่ของผมก็คือการต่อยหน้าคนอย่างเดียวมาเจอกูต่อยหนุ่มน้อย เจอกูต่อยหมัดยางยืดของลูฟี่มันไงล่ะ เฮ้ย I love การต่อยหน้าคน หมัดยางยืด <laughs> เฮ้ยมันมีลิ้นด้วยว่ะต่อยหน้าอุ้ย เฮ้ยเกมนี้มันบวกกันแบบนี้เลยว่ะ ผมชอบคุณผู้ชม แขนของเรามันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะครับ มันต่อยโอ้โอ้พระเจ้า เลือดกูมันดูจากไหนวะ ดูจากตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องทำ quest ก่อนคุณผู้ชมครับ ต่อยให้ครบสิบหมัด แล้ว quest ของผมก็จะสำเร็จ เฮ้ยหนุ่มน้อย ต่อย ต่อย เฮ้ย มึงอย่าเอาลิ้นมาเลียได้ไหม มันสกปรกนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจอหมัด combo เฮ้ย หน้าเขียวเลย หน้าเขียวแป๊บนึงแป๊บนึง คุณผู้ชมครับ ผมโดนต่อยจนหน้าเขียว ขอพักก่อนดิ นะ โดนต่อยจนหน้าเขียวแบบนี้ไม่ดีเลย แบบนี้ต้องโดนหลอย โดนหลอย โดนหลอย <laughs> แม่งเอ้ย ไม่เป็นไร ผมไม่แคร์คุณผู้ชม ผมได้หมัดอันใหม่ Big Red พลังโจมตีเยอะกว่าเดิม แถมผมได้ ability อันใหม่ด้วยนี่เป็นไง เหมือนไหม Slap Battle แต่เพียงแค่ตัวละครเรามันดูโง่แค่นั้นแหละ ability คือ Jump Boost เหรอ ใครอยากจะได้กระโดดสูงวะกูถามหน่อย เจอกู เจอกู โอ้โห ออกหมัดช้ากว่าเดิม พระเจ้า Reach ก็น้อยกว่าเดิมด้วยคุณผู้ชม อืมเจอกูต่อย โอ้โห เป็นไงล่ะมึง damage กูสิบเอ็ดโอ้ย จะโดนน็อกอะดิ ปั๊บเรียบร้อยมึง เจอปั๊บ เดี๋ยวกดใช้ ability กระโดดหนี เป็นยังไงล่ะ กูแปลงร่างเป็นปลาหมึกแล้ว มึงต่อยกูไม่โดนหรอก ผมต้องทำยังไงมันถึงจะน็อกเอาวะ อาจจะต้องแบบตบเขาให้ตายแบบนี้ไง เจอกูหลอยเลย หลังจากที่ผมไปไล่ต่อยคนอื่นแล้วก็เพ่นนี้อย่างน่าสมเพชนะครับ ตอนนี้ผมมี ยี่สิบห้า punch แล้ว นี่จะเป็นถุงมือใหม่ที่จะเข้ามาเปลี่ยนชีวิตผมคุณผู้ชม Lightning Glove จัดไป ability ใหม่กูได้แล้วอย่าง อย่างน้อยๆ ขอให้กูวิ่ง ห้า knock out กูแค่อยากจะได้ ability ใหม่ที่มันดีมากกว่าปลาหมึกอะ่ะไหนขอดู starter pack โอ้พระเจ้าช่วย Limited Super Saiyan Ability Are you kidding me ไม่ได้ว่ะแบบนี้ กูต้องซื้อทำไมทาสการตลาดแบบเต็มตัว ฮ่าฮ่า มึงจะต้องเจอถุงมือแห่งวิญญาณ โห power ยี่สิบห้า cooldown หนึ่งจุดสาม กว่าจะออกหมัดได้นี่นานเหมือนกันนะ หวังว่า Super Punch จะเข้ามาช่วยผมได้ นี่เป็น ability ที่ผมเพิ่งปลดล็อกนะครับ แล้วเรานั้นก็จะใส่ของแต่งตัวไปด้วย เป็นซูเปอร์ไซย่า cooldown สามสิบวิ equip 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 ทำไมกู equip ไม่ได้วะ ไม่เป็นไร ผมยังจะไม่พึ่งซูเปอร์ไซย่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรมึงเนี่ย ต่อยเลยนะ เจอกูต่อยซูเปอร์ไซย่าอืม ฉันมาแล้ว กลายเป็นซูเปอร์ไซย่ากว่าจะออกหมัดได้ ต้องรอประมาณหนึ่งวินะครับ หนีเลยแบบนี้ สู้ไม่ได้ละสิหนุ่มน้อย ฮ่าฮ่าหนีไปหนีไป ฉันปล่อยให้แกหนีไปก่อน เฮ้ยได้เวลาหลอยหลอยอ่ะอ่ะอ่ะ อืมหลอย คุณผู้ชมน็อกเอาท์ใครที่เลือดน้อยเนี่ยแม่งจะโดนหลอย เฮ้ยทำไมจู่ๆกูได้คิววะ มันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยอะไรจะทำอะไรซุปเปอร์ไซย่าเฮ้ย ซุปเปอร์ไซย่ามาแล้วต่อย ต่อย มาเป็นต่อย เฮ้ยทำไมมันไม่กระเด็นวะ ขอร้อง อย่าลอย เออ ลงไป ต่อย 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 กูดาวต่อยแบบนี้ ต่อย เฮ้ยเฮ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ยจะลอยเหรอ จะลอยเหรอ โอ้ย แย่แล้ว กู กูไม่ไหวละเออ มันมีสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยนะครับ เราสามารถล่องเรือได้ใช่ไหม ตอนนี้เรือมันกำลังล่องอยู่เว้ย แล้วมันล่องไปไหน มันอาจจะล่องไปตรงนู้นก็ได้ เฮ้ยผมชอบว่ะ มันมีมินิเกมเล็กๆแบบนี้เหมือนกับเราเล่นเอ่อ Slap Battle เลยคุณผู้ชม ถ้าเกิดเจ้าหมอนี่ต่อยกูลงเรือนะครับ ผมจะแค้นเขามากๆ เราสามารถไปด้วยกันได้เว้ยฮึบกระโดดปะ E E มันสามารถนั่งได้เปล่าวะ มันกด E นั่งได้ มันทำไมกูไม่นั่งวะ โอเค นั่งแล้ว ไปได้ยัง เฮ้ย จอดรอนานเลย ไปได้แล้ว What Oh my god คุณผู้ชมกูตกเรือตะกี้กูกด E แล้วมันไม่ยอมนั่ง แล้วกูตกเรือกูตาย ดูดิ ดูเจ้าหมอนั่นดิ เจ้าหมอนั่นได้ล่องเรือนะครับ ไปสู่อิสรภาพ ในขณะที่กูนั้นตกเรือตาย <gasps> เรือมาใหม่อีกแล้ว เฮ้ย เหมือนมึงจะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมโอเค ไม่เอาไม่เอา เรือมาใหม่อีกแล้ว จอดรอเทียบท่าเลย อืม E เนี่ยมันกด E ไม่ได้ เฮ้ย มันตะกี้มันต่อยกูเปล่า ตะกี้กูเห็นมือมึงยื่นอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมมันกด E ไม่ได้ มันกด E ไม่ได้คุณผู้ชม แล้วเวลามันไปมันไปแต่เรือเว้ย ผมไม่รู้ว่าผมกด E หรือยังเนี่ย เอาล่ะ ล็อกอินคุณผู้ชม ใจจดจอ ผมบอกคุณละ คุณผู้ชม ผมบอกคุณละ คุณดู นี่เป็นสิ่งที่เกมนี้ประทานให้กับกู ไปแต่เรือ กูกับเจ้าหมอนี่ What the heck Airbender โอ พี มึงจบแล้วเพื่อนก็จะเจอ ability Airbender มึงเจอกู เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่ามัน โอ พี จริงไหมหรือว่ามันหลอกเราอี ว้าเฮ้ย what the hell เฮ้ยมันทำอะไรนะว้าวเฮ้ยว้าวโอ้กรีดอัดหน้า เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นการแบบปล่อยขึ้นทอร์นาโดนะครับแล้วเขาก็กระเด็นออกแบบฟึ่มแต่จริงๆไม่ใช่เฮ้ย เจอกูหลอย หลอยเลยไม่เจอหลอยเอาล่ะแป๊บมอนนี่ใกล้ตายละ ฮึบ no แม่งมัน ติดเกียร์หมาหนีอืมแป๊บมอนอืมอืมหลอยเอ้ยกด E มานี่แป๊บมอนมึงเจอกูจงตายในพายุทอร์นาโดของฉันซะ ย่า <laughs> โดนสูบวิญญาณหาย <laughs> แม่งโดนสูบวิญญาณเอ้ยตะกี้กูต่อยว่าวเหรอแม่งโดนสูบวิญญาณหายเลยถ้าเกิดคุณดูดนะครับไอตัวที่มันใกล้ตายเนี่ยผมคิดว่ามันจะแบบโคตรโกงเลยวะโอ้ กูจะตายเนี่ยควรใช้กับเจ้าหมอนี่เรียบร้อย มึงจบละเรียบร้อยมึงโดนดูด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  <laughs> วิญญาณออกล่างไปดิหรือว่าเราแบบดูดทีแล้วเอาไปปล่อยลงน้ำหลายๆตัวเลยคุณผู้ชมคิดว่าไงแบบเรากด E ปุ๊บกระโดดลงน้ำคุณผู้ชมว่าไงผมคิดว่าทางน่าจะเจ๋งนะครับ เอาละ E ดูดเลยเอ้ยดูดดูดมาก่อนเฮ้ยทำไมไม่ดูดดูดดูดแล้วดูดดูดดูดลงน้ำ <laughs> โอ้โอ้ my god โคตรขี้โกงโคตรขี้โกงถ้าคุณทำแบบนี้คุณมีโอกาสโดนด่าแบบง่ายๆเลยผมพูดเลยเอาดิ เอาดิถ้าผมกด E ตรงนี้ทางน่าจะสนุกมาก E <laughs> เอาไปปล่อยลงน้ำ หมัดวัวนี่คืออะไรอะโมกรฟ <gasps> damage น้อย damage น้อยกว่าเดิมแต่ต่อยไวกว่าเดิมคุณผู้ชมโอ้โห power ก็น้อยด้วยเจอหมัดคนวัววัวโอ๊ยต้องการอะไรกูหมัดวัวนะหมัดวัวเจอหมัดวัวหมัดวัวหมัดวัวเฮ้ยเจ้าหมอนี่แม่งยังแค้นผมอยู่เหมือนเดิมอ่ะคุณผู้ชม จะเอาผมให้ได้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมโอ้ยโอ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตายไม่ไหวละมึงมานี่มึงมาเนี่ย ชอบเล่นนักใช่ไหมชอบเล่นนักใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปปล่อยลงทะเลเลยพวกมึงอะฮะดื้อดื้อนี่ไงล่ะปล่อยลงทะเล เรียบร้อยปล่อยลงทะเลดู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 พวกเด็กน้อยพวกนี้คุณผู้ชมเขาสนุกกันมากๆมึงมึงมึงมาเดี๋ยวนี้มึงมาเดี๋ยวนี้มึงมาเดี๋ยวนี้เรียบร้อยกูจะมึงกูจะเอามึงไปปล่อยคลองโอ้ยโอ้ยกูโดนต่อยกูโดนต่อย นี่ไงล่ะปล่อยกลางคลอง <laughs> โอ้ โอ้ my god โคตรทุเรศกูบอกเลยโคตรทุเรศโอ้ยแค้นโมโหโอ้ยโมโหกูโดนลุมสุบเลยคุณผู้ชมแค้นโมโหอืมโดนหมัดวัวต่อย หมัดผมอะต่อยไวนะเว้ยหมัดกูต่อยโอ้โหโอ้โหแต่ไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวคุณผู้ชมไอ้พวกนี้มันเน้นแบบเน้นจำนวนดูดูดูกระโดดเป็นปลาหมึกหย่อยๆเลยอืมโดนกูต่อย พอไหมอี เรียบร้อยพวกมึงอะโดนกูเก็บเรียบ <laughs> This is dumb dude This is so dumb <laughs> พอแล้วพอพอแต่โดยรวมเป็นเกมที่สนุกมาก เหมือนกับผมเล่น Slap Battle เลย ถามว่ามัน pay to win ไหม ก็นิดนึงอ่ะ เพราะว่าใน Slap Battle คุณก็สามารถซื้อแบบถุงมือโกงๆได้ ส่วนในเกมนี้คุณก็สามารถเติมเสื้อนี้ได้ <laughs> โคตรขี้โกง อ่ะ ก็ลองมาเล่นดูแล้วกัน สนุกดีสนุกดี ผมชอบ